สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาทดสอบความรู้กับสิ่งที่นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ไปในแต่ละสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก่อนอื่นเรามาดูเกณฑ์คะแนนที่นักเรียนจะได้รับจากการทำแบบทดสอบความรู้นี้กันเลยนะคะ ข้อสอบจะมีทั้งหมด สิบห้า ข้อ เก็บคะแนน ห้า คะแนน โดยจะใช้เกณฑ์การให้คะแนนดังนี้นะคะ ถ้านักเรียนทำได้ สิบสามถึงสิบห้า ข้อ นักเรียนจะได้คะแนนเต็ม ห้า คะแนนนะคะ ถ้านักเรียนทำได้ สิบถึงสิบสอง ข้อ นักเรียนจะได้ สี่ คะแนนนะคะ แต่ถ้านักเรียนทำได้ต่ำกว่า สิบ ข้อ นักเรียนจะได้คะแนน สาม คะแนนเท่านั้นนะคะ ถัดมาเรามาดูวิธีการเข้าแบบทดสอบความรู้กันเลยนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยคลิกเข้าไปที่ลิงก์ที่คุณครูได้โพสต์ไว้ให้ในบทเรียนออนไลน์นะคะ เมื่อนักเรียนเนี่ยคลิกเข้ามาแล้ว นักเรียนก็จะพบกับหน้าต่างดังต่อไปนี้ ซึ่งในส่วนแรกจะให้นักเรียนเนี่ยกรอกข้อมูลก่อนทำแบบทดสอบความรู้ก็คือ ชื่อนามสกุล ระดับชั้น แล้วก็เลขที่ของตนเอง เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มถัดไปหรือปุ่ม next จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าทำแบบทดสอบความรู้ดังนี้เลยนะคะ วิธีการตอบให้นักเรียนเนี่ยคลิกที่ช่องวงกลมด้านหน้าของตัวเลือกในข้อนั้นๆ ก็จะขึ้นจุดวงกลมในข้อที่นักเรียนเลือกตอบนะคะ แบบนี้เลยค่ะ และนักเรียนสามารถเปลี่ยนคำตอบได้โดยคลิกตัวเลือกใหม่ แบบนี้นะคะ เมื่อนักเรียนทำข้อแรกเสร็จแล้ว ให้เลื่อนลงมาทำข้อถัดไปจนครบทั้งหมด สิบห้า ข้อเลยนะคะ โดยจำนวนของตัวเลือกในแต่ละข้อเนี่ย ก็จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละระดับชั้นนะคะ เมื่อนักเรียนทำทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนตรวจทานให้เรียบร้อย และกดปุ่มส่ง หรือปุ่ม Submit นะคะ ในกรณีที่นักเรียนกดปุ่มส่ง หรือปุ่ม Submit ไปแล้วนะคะ แล้วระบบเด้งขึ้นไปแบบนี้ ขึ้นเตือนเป็นกรอบสีแดง แสดงว่านักเรียนเนี่ยตอบไม่ครบทุกข้อนะคะ ให้นักเรียนทำการตอบในข้อนั้นให้เรียบร้อย และกดส่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเจอกับหน้าต่างนี้ ให้นักเรียนเนี่ยกดที่ปุ่มดูคะแนนหรือปุ่ม View Score เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเห็นคะแนนรวมตรงนี้ค่ะ เมื่อเลื่อนลงมา นักเรียนก็สามารถดูคำตอบที่ถูกต้องของแต่ละข้อได้ เมื่อนักเรียนดูเสร็จแล้ว นักเรียนอย่าลืมแคปภาพหน้าจอคะแนนรวม ไว้เป็นหลักฐาน และส่งให้คุณครูดูในบทเรียนออนไลน์กันด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจรายละเอียดต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนมาเริ่มทำแบบทดสอบกันเลยนะคะ